ลาดครั้งใหญ่หลวง
มา เอาละครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ Arnon Studio นะครับผม อยู่กับคุณอโนครับผม
ครับผมเป็นกระเทย
เออ มันใส่ชื่อผิดนะครับผม ก็เลยกลายเป็นกระเทย
ใช่ เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงกูเป็นกระเทยเฉยเลย
ไป เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ทำเหมือง
เดี๋ยวนะครับผม
กูขุดไปขุดมาเจอเหมืองด้วยอนนท์
เฮ้ยน่าใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใคร
เนี่ยใครอ่ะ ใครอ่ะ
เนี่ยอัดคลิปอยู่เฮ้ย
เดี๋ยว
ใครใครเขาทำอะไรอยู่ข้างล่าง
อัดคลิปอยู่
ไม่
เฮ้ยอัดคลิปอยู่เฮ้ยเดี๋ยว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 อัดคลิปอยู่
ผมอัดคลิปอยู่ครับ อัดคลิปอยู่ครับ
อ๋อโทษโทษโทษ
อัดไม่กี่นาทีแล้ว37 วิเอง
30 กว่าวิอ่ะ
อัดต่ออัดต่ออัดต่อ
ไป ต่อ เดี๋ยวนะครับ เราก็ทำได้หลังไมค์นะครับ ได้แค่นี้นะครับผม ไปอโนต่อไป
มีคนอย่าถามนะครับว่าหลังไมค์มีอะไรกันนะครับผม โอ้โหเซิร์ฟแทบแตก
เราไม่ได้อัดตอนที่เขาเล่นกิจกรรมนะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม
ครับผมกิจกรรมใครชนะครับผมใครชนะใครชนะใครชนะ
เฮ้ย
ใครชนะ
ไอ้ตุ๊ดเนี่ยแหละไอ้กระเทยเนี่ยแหละชนะ
ใครชนะ
คุณอโนชนะนะครับผม
ใครชนะฮะ
กูบอกว่ามึงแหละชนะ
ตอนนี้ตังผม มีอยู่เท่าไหร่เอ่ย ใครทักมาครับ ขอ channel หน่อย เอ้ามีคนขอ channel ด้วยครับผม จะไปกดติดตามเหรอครับ
เอา
แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ channel น้องเขาแป๊บหนึ่ง
STU DIO ไอโน เอานี่ออกได้ไหมอะเตาเผาเองอะ ฮะ
ทำไมน่ารัก
นั่นไง โอ้โหเดี๋ยว ใครวะ
เขาไปคุยกับเขาดิ
เนี่ย RAK เนี่ย ใครอะยิงตายอะเนี่ยนั่งไอ้ยืนอยู่ตรงนั้นอะฮะ ฮะ
เดี๋ยวขอไปคุยเคลียร์กับเขาแป๊บนึงนะ
เขาอยู่ห้องด้วยเราเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยฮะ
เหรอ
มึงคอย อดไม่ไหวแล้วฮะ สร้างบ้านอยู่ดีๆแม่
drop spawn ไปก่อนก็ได้นะแป๊บนึงนะขอ cast เกมก่อน ตอนนี้สร้างได้เท่าไหร่แล้ว
40 กว่าคน
ประตูเองครับยังใช่ไหม
ยัง ก็เองเอาไปไว้ไหนหมดนะประตูอะ ที่คราฟมาได้3 อันน่ะ
กูเนี่ยแหละ กูวางไว้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับผม เอาเฮ้ย เอา นึกว่าไม่ดับ
ใครไม่ดับ
กูนี่แหละนึกว่าไม่ดับ
ไม่มีไม้ ทำไงดี
กำลังต่อครับผม
ก็มาเอา แป๊บนึงดิขอเดี๋ยวเอ็มไปทำนาต่อเลยนนท์เดี๋ยวพี่สร้างบ้าน
เออตรงนี้เลยเออนั่นแหละนั่นแหละ ทำไมเสียงมัน เป็นงี้วะ เดี๋ยว ห้องท็อป จะถามว่าผมมีเงินอยู่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมทำให้นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะครับผมมี 9,000 นะครับผม คุณอนุมี100,000แสนกว่า
107,000เล่นกิจกรรมชนะได้ตังค์100,000
เห็นไหมมันขี้โกงอ่ะไม่น่าตาม
GM เขาใจดีนะครับเขาบอกว่า
แอดมินครับแอดมิน
เออใช่แอดมินเขาใจดีนะครับเขาบอกว่าถ้าเข้ามา เกิน20คน
เขาจะให้หมื่น
เขาจะแจกเงิน10,000ทั้ง
20,000นะเบิ่ม
ให้คนทั้งเซิร์ฟครับ
ทั้งเซิร์ฟเลยครับ 20,000 เดี๋ยวกลับเดี๋ยวมา
ใช่ให้20,000คนทั้งเซิร์ฟเนาะ ให้20,000คนทั้งเซิร์ฟโอเค
ให้ 20,000ทั้งเซิร์ฟทั้งเซิร์ฟนี่นะครับ ถ้ามาถึง20คนนะคุณอนุยศ legend นะครับผมโอ้โห โกงมากอะ
คนที่มากวนเรามาอีกแล้วครับผม
เขาบอกว่ายศ legend นี่ก็คือแสดงถึงการเทพนะครับผม
อย่าทักมาครับ ได้ มีคนดูมีคนอยากดูเราสร้างบ้าน
เออบอกเขามาดูเราสร้างได้ เดี๋ยวเราจะต้องทำชั้น2นะ เดี๋ยวโนทุบตรงนี้ออก
รู้ละไอคนที่เมื่อกี้รู้ละว่าใคร
ไอ้นี่ใช่ไหมที่ยืนอยู่เรานี่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยคือคนนี้
นั่นไง ว่าละตะกี้
อย่าตีเราละกันโอเค มันบอกว่าอย่าตีนะ
ไม่ตีตะกี้นึกว่ามันจะมาปล้น
ปล้นอะไรหรอ
เดี๋ยว ต้องการเลยเนี่ยเออไม้เออใช้นี่ครับก็ได้
ไม้ขาวใช่ไหมไม้ขาวกูมีอยู่
ไม่ต้องมีอยู่
หนึ่งสแตรก สวัสดีครับ ตอนนี้ใครอยู่หน้าบ้านวะ
บอกเขาเขาได้ลงคลิปด้วยนะ คลิปของ เอ
ชวนเขาเข้าห้องไหมเข้าทอล์กมาไหม
เขาจะเข้าไหมล่ะเขาไม่ดีปะล่ะ เขาตะกี้เห็นเขาเข้ามาอยู่นี่ เขาก็อยู่ห้องช็อกเดียวกับเรา
แอดเขารอนะแอดเขารอแอดเขารอ
แอดหล่อนะ
แป๊บนึงนะ
สนใจก็
อานนท์
จัดการได้เลย แอดหล่อ
ขอกลับกระเป๋าแป๊บนึงนะ
เออ
กูขอกลับไปเปลี่ยนจากกระเทยเป็นผู้ชายแป๊บ
เกินแล้วเหรอ33 นาทีอะ
ไม่รู้
ยัง
ลองเปลี่ยนดูไอ้เหี้ยเหลือ23 นาทีไอ้เหี้ยกูเป็นกระเทยจะจบแล้วไหมเนี่ย กลับบ้านแล้วทำไมกูแหลกเออเยี่ยมกลับมาแล้ว แล้วทำไมกูสร้างตรงนี้
นี่คนที่ยืนอยู่นี่ครับ ตามมา เอ้าบอกให้ตามมา ตามมา เฮ้ย เอ้า
เขียนตามมาดิ
ไม่ มัน สงสารมันอ่ะ มันยืนอยู่ด้านนอกอ่ะ เข้าทางประตูมาดูยืนหน้าด้านนอกอ่ะกระโดดดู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 ไม่ได้เลย เดี๋ยวปิดเองไอ้โน้ เอาไอ้สัตว์
วางกระจก
ไอ้สลัด เออ
ผัก
เออ ไอ้ผักสลัด ทำไมเสียงมันแบบ เนี่ย
สะท้อน
มันสะท้อนอ่ะ ทำมันเถอะ เห็นไหม เป็นเนี้ย เอ้า เดี๋ยวไอ้นุ่มเดี๋ยวเราไป EP 3เราจะไม่สร้างบ้านไหม EP 3
เราต้องไปขอ GM ทำกิจกรรมครับผมเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมให้ดูนะครับ
ไม่
แต่
ประเด็นคือ กูครับ
แต่ทำกิจกรรมอาจจะยุ่งนะ คุยกันเต็มชัดเลย
ขึ้นมาปักชั้น2เลยดิ
ชั้น2ทำสูงๆเลยนนท์บ้านหลังคาสูงๆทำหลังคาสูงๆเอ้ยหลังคาสูงๆ
หลังคา4ก็พอแล้ว
ไม่ต้อง
โอ้โห
กูทำหลังคา
อะไรจังวะ เหี้ย
ก่อนเดี๋ยวกูทำหลังคาสูงให้มึงดู
เท่าไหร่ ฮะ
ไม่รู้
นี่มัน5แล้วนะ
6 7ก็ได้อ่ะ 1 2 3
มึงต่อเองนะ
6 7โอเคเดี๋ยวพี่ต่อเองก็ได้
เหี้ย
1 2 3
โนมาขุดนี่ดิ
มาขุดดิเอามือเปล่าขุด
เอา เออ
เออแน่มีคนมาขุดให้ละ
ขุดเลย ดีมาก
สวัสดีครับอัดอยู่ครับอัดอยู่ครับอัดอยู่อัดอยู่โอ้ นี่ใครเนี่ย
แอดมินไง
แอดมินเหรอ
แอดมินแอดมินลอง แอดมินจริงไปไหน
ลองแอดมินดีกว่าไม่ต้องแอดมินลองหรอก
เรียกแอดมินหมดแหละ เพราะด้านหน้าชื่อเขาเรียกว่าแอดมินเฮ้ มึงเอากระจกมาต่อคนเดียวเลยขี้เกียจต่อ
เดี๋ยวต่อคนเดียว ตอนนี้ชั้นล่างเสร็จแล้วนะ
เหี้ย ต่อแม่งโคตรดี แหลกตกอีก เออ เอ้า ต่อยังไม่เสร็จนี่หว่า
เอ๊ น้องเขาเอกใจกับซอมบี้อะนนท์ เมื่อกี้จัดการให้ดู
หิว ก็กิน10 นาทีนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะเรียกแอดเขามา
ตัดไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเรียกคนที่ดูเราอยู่เนี่ยคนที่ดูเราสร้างบ้านเนี่ย เอ้า เราจะเรียกมาปิดรายการกัน โอ้ โอ้มึงมาต่อหลังคาไหมคะ ไอ้เหี้ยหลังคาต่อแม่งโคตรยากเลย
โอ้ย เฮีย skeleton โอ้โหเฮียเนาะเฮ้ยปืนน้องขอเทพอ่ะ
น้องเหรอมึงเรียกน้องเหรอ
ไม่รู้
ก็น่าจะเป็นน้องนะ
เห็นเสียงในเป็นน้องอยู่ ตอนนี้เข้า ปืนโคตรโหด ธนูโคตรโหดแหละยิงซอมบี้นัดเดียวตาย
เดี๋ยวเราอัดอีกคลิปนึงไปทำเฟซไหม เท่านี้ก่อนไหม เดี๋ยวมันลงยากอะ
เออเรียกเขามาปิดคลิปเลยเรียกมาปิดคลิป
มา ชื่ออะไรนะ RA แล้วก็อะไรนะ RA แล้วก็ S
เฮียไม้หมดแป๊บนึงเฮ้ยเฮียเขาช่วยทำฟาร์มด้วยว่ะโคตรดี นนท์ย้ายห้องไหม
เดี๋ยว
โอเค จะปิดคลิปยัง
จะปิดแล้วเนี่ย
โอเคเรียกเขามาปิดคลิปเย่
มา
ปิดคลิปปิดคลิป
เดี๋ยวเรียกเขามา เรียง
เรียงเรียงเรียง
เรียงเรียงเรียง
ยืนเรียงในบ้าน ยืนเรียงในบ้าน
ชั้นบน เรียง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 เนี่ย
เรียงกันเรียง
อยู่ตรงนั้นเหรอ
ยืนเรียงกันบนบ้าน
ได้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 อยู่นี่มานี่มานี่
ยืนด้านบน
อยู่ชั้นบน
โอเค มาด้วยมาด้วยมาด้วย กูตัวเปล่าเลย
มา เอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กดละครั้งด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายให้กระเทยเลยนะครับ